ห้าสี่สามสองเอานี่เป็นไงบ้างไปเดินแบบกับห้างเปิดตัวห้างค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นเอ่อห้างใหม่นะคะที่อยู่ข้างสวนจตุจักรเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
ก็เป็นการเลือกร้านที่อยู่ในจตุจักรเนี่ยแหละค่ะ ก็เอ่อ selected มาแล้วว่าแบบเอ้ยอะไรที่ดีเนี่ยก็คือมาเปิดที่นี่รวมถึงก็จะมีอาหาร ก็ค่อนข้างครบวงจรเลยค่ะ มีทั้งเรื่องของแบบแฟชั่น
อืม
beauty ความงาม มีเรื่องอาหารซึ่งเป็น street food ค่ะก็
อืม
มีหลายที่นั่งเลย แล้วก็รองรับคนได้เยอะมากที่จอดรถก็เยอะด้วยค่ะ
เรียกว่าถูกใจเราเลย
แอร์เย็นสเออ
ถูกใจมากค่ะ โดยเฉพาะอาหาร แล้วก็คือร้านเนี่ยคือเขาเลือกมาให้แล้วว่าคืออะไรดีก็คือมารวมที่นี่ค่ะ
แอร์ก็เย็นสบายด้วยนะ
แถมแอร์เย็นสบายด้วย
แอร์เย็นสบายใช่ค่ะ
ไม่ต้องเดินเดินร้อน
แล้วก็คือเหมือนถ้าใครว่างจันทร์ถึงศุกร์อยากเดินสวนเอาเดินไม่ได้ ก็มาเดินที่นี่แทนได้ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
เชิญชวนหน่อยเนาะ
อ่ะเชิญชวนเดินทางมาเดินกันได้
เชิญเชิญชวนมาช้อปปิ้งกันหน่อย
ค่ะยังไงก็เชิญชวนทุกๆคนนะคะ ก็มาเดินได้ค่ะที่มิกซ์ค่ะ ก็มีครบทุกอย่างเลยนะคะ มีที่จอดรถมีแอร์เย็นๆค่ะ ก็มาได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ
อ่ะเข้าเรื่องกันนะคะกับเรื่องของน้องชิงชิงกับพี่เวียค่ะ
อ่ะ
ตกใจไหมครับตอนนั้นเลยอ่ะตอนมีข่าว
กับเซฟเซฟ
ได้เห็นข่าวไหมจ๊ะเบ
ตอนที่รู้ก็คือทุกอย่างสรุปหมดแล้วอะค่ะ เพราะว่าคือมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากค่ะ
จริงๆเป็นยังไงคะหลายคนแบบน้องเขาก็ถูกโดนด่าซะเละเลย
อืม คือเบลก็ไม่รู้เพราะว่าคือความจริงแล้วตัวเบลเองไม่เคยเจอน้องเขา
อืม
ค่ะ
อืมคือ
มีโอกาสได้คุยกับพี่เวียบ้างไหมถามพี่เวียบ้างไหมถึงเรื่องเรื่องนี้
เบลได้ถามแค่ในเฉพาะของเรื่องของข่าวอะค่ะ ที่ได้คุยกันเฉยๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่า คือทุกอย่างสรุปเร็วมาก แล้วก็คือเหมือนมันมีมันมีบทสรุปในตัวมันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ถามอะไรมาก
ค่ะ
ส่วนตัวเบลก็
จริงๆพี่เวียอธิบายให้
ไม่ได้ทันตกใจ <laughs> ค่ะ
ส่วน
จริงๆพี่เวียอธิบายให้ฟังไหมคะถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
คือพี่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรมากค่ะ ก็คือบอกว่าเหมือนได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนตัวเคยได้เจอกับน้องชิงชิงเขาไหมคะ
อะไรนะคะ
เคยเจอกับน้อง
ไม่เคยเจอค่ะ
ส่วนตัวแล้วติดใจไหมเบลล่ากับเรื่องที่พี่เวียอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงเนี่ย
เบลไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ เพราะว่าคือ เออเอาจริง ๆ คือข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย มันกระทบตัวเบลหรือมันเป็นเรื่องราวของเบลก็มันก็คือน้อยมากอยู่แล้วอะค่ะ ฉะนั้นก็คือมันไม่ได้มีผลอะไรกับตัวเบล
เรียกว่าเราเชื่อใจพี่เวียเต็มที่
เอ่อก็คือไม่ได้อยากจะใช้คำไหนซะทีเดียวอะค่ะ เพราะว่าคือทุกวันนี้ก็คือทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว มันก็คือเป็นปกติอะ
จริงๆมันกระทบไหมคะข่าวนี้ความสัมพันธ์ของเรามันมัน
อาจจะมีหวั่นไหวบ้างอะไร
มันสะดุดไหม
เบลไม่ได้คิดเรื่องนี้อะค่ะ
อืม คือเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใส่ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้
ไม่ได้ใส่ใจเลย
ใช่ค่ะ
อืมจริงรู้สึกไงบ้างคนหนึ่งจับภาพนู่นนั่นอะไรอย่างงี้เต็มไปหมดตอนนั้นณตอนนั้น
อืมเบลว่าคือถ้าถามตัวเบลนะคือเรื่องเนี้ยมันไม่ค่อยจะคือมันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเบลสักเท่าไหร่เบลไม่อยากจะตอบแทนใครสักเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าคืออย่างเบลเบลก็คือเชื่อว่าพี่เวียเขาก็คงวางตัวในในในแบบที่แบบเขาคิดว่ามันเหมาะสมแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบสำหรับตัวเบลแล้วเบลเบลก็ไม่ได้อะไรเลยอะ
อืม จริงๆต้องบอกไหมว่าพี่เวียร์เว้นระยะห่างกันหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอีกหรืออะไร
ความจริงแล้วมันก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลของแต่ละคนเนาะเบลเชื่อว่าแบบแต่ละคนน่าจะต้องรู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรหรือไม่ควรจะทำอะไรอะค่ะ
ที่ผ่านมาเวียทำให้เราเชื่อใจยังไงได้บ้างอะคะแบบว่าเขาทำตัวยังไงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยสม่ำเสมอ
คือสำหรับตัวเบลก็คือเหมือนทุกอย่างทุกอย่างมันก็ก็มันเหมือนมันก็เป็นไปตามเขาเรียกว่าอะไรเป็นไปตาม
เออ
step เป็นไปตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ได้ใช้คำว่าพยายามมันไม่ต้องพยายามจะต้องทำอะไรอะเนาะมันก็คือต่างคนต่างเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆน้องชิงชิงได้โทรมาเคลียร์หรืออะไรกับเราไหมคะ
ไม่ค่ะเบลไม่เคยคุยค่ะ
ไม่เจอไม่คุยเลยไม่เคยเจอไม่คุย
เบล
เขา
ใช่เบลไม่เคยเจอค่ะเบล
เออเขาก็ไม่ได้ติดต่อมาด้วย
ไม่ค่ะ
ก็คือเราก็ไม่ได้ติดใจ
อืม
เออ
ตรงประเด็นนี้
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่เคยไปเที่ยวหรือเจออะไรกันเลยไปในแก๊งเดียวกันตอนที่ไป
ไม่เคยค่ะเบลไม่ได้ไป
แต่แต่กระแสใน แต่กระแสในทวิตเตอร์อาจจะร้อนแทนเราอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเดือดร้อนแทนเรา
ถล่มเนาะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงเรา
รู้สึกไงบ้าง
เดือดแทนเบลล่า
เราตกใจไหมคะว่าเขาแบบ
คนแบบว่าออกตัว
แฟนคลับเราคือถล่มเขาซะ
เออ
เบลไม่ได้อ่านเลยค่ะเพราะว่าคือเหมือนทุกอย่างมันจบเร็วมากนะเบลก็ไม่ได้ไปตามอ่านไปอะไรอะค่ะ
เรารู้สึกสงสารเขาไหม
อืม
เขาโดนถล่มเยอะมากจริง ๆ นะเบล
โอ้ขอโทษจริงๆเบลไม่รู้ว่าแบบคือโดนอะไรขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราก็ไม่ควรจะจะวิจารณ์หรืออะไรคนอื่นสักเท่าไหร่อะนะคะ
พี่เวียเครียดกับข่าวนี้ไหมคะพี่เวียดูแบบว่ากังวลหรือซีเรียสครับ
เออ
ชิลค่ะ
โอ้ย
เราสายชิล
อ่ะ
เบลล่าจ๋าแต่ว่าน้องเขาเคยบอกเขาอาจจะเคยเขาเคยเจอเราแล้วแบบเออเคยไปเจอกันตามที่เที่ยวหรือ
มีอะไร
เออ
อะไรแบบนี้
ไม่เคยเจอค่ะ
อืมไม่เคยไปออกทริปด้วยกันอย่างที่เขาบอกเขาบอกว่าเคยไปทริปเราแล้วมีพี่เวียด้วย
ไม่เคยไปออก
ไม่มีค่ะเบลเคยไปเฉพาะกับเอ่อถ้าไปถ้าไปที่ที่ของพี่เวียก็คือเบลเคยไปเฉพาะกับเพื่อนที่เป็นเอ่อสมัยเรียนค่ะก็จะเป็นแบบเพื่อนๆของพี่เขานอกวงการ
ซึ่งไม่มีไม่มีน้องเขา
ไม่มี
น้องเขาดูชื่นชอบเป็นแฟนคลับพี่เวียมากขึ้นเราก็ไม่ได้ติดใจตรงนี้
ไม่ได้ติดใจเบลไม่ได้ตามดูอะไรสักเท่าไหร่ค่ะอืม
เอาเหมือนว่าชาวเน็ตช่วยช่วยเราเยอะเนาะในการตรวจสอบ
จริงเหรอคะคือเบลไม่
อันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ชาวเน็ตร้อน
ไม่ทันได้ดูเลยก็เอาเป็นว่าขอบคุณละกันนะคะขอบคุณสำหรับสำหรับทุกๆข้อความทุกๆกำลังใจให้เบลละกันค่ะค่ะเบลสบายดีค่ะ
เรียกว่า
ความรักก็ยังดี
รักยังรักยัง happy ดี
รักก็ยังดี
ค่ะ
อ่ะโอเคนะโอเคค่ะ
โอเค
ค่ะ
ครับ
อ่าโอเค